แปลงนี้อยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือหลังไร่น้าโต้งก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่ครับป่ารกทึบเลยนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่ามันของน้าโต้งนะครับ เนี่ยบางทีน้าโต้งก็นั่งมองก็นี่นะครับเพื่อนๆเวลามาไล่นะ ปล่อยให้ ชีวิตคิดล่องลอยไปนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆมันสำปะหลังพันสามสายพันธุ์อายุได้จะประมาณสักหกเดือนนะครับผม ห้าเดือนกับยี่สิบวันก็ติดไปสักจะหกเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้น้าโต้งจะพามาดูริมริมไร่ของน้าโต้ง แปลงนี้อยู่ที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับเพื่อนๆ อันนี้คือหลังไร่น้าโต้งก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่ครับป่ารกทึบเลยนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่ามันของน้าโต้งนะครับ เดี๋ยววันนี้คลิปนี้น้าโต้งจะมาคุยชิวๆนะครับเพื่อนๆว่ามาดูว่า รอบไร่ของน้าโต้งอ่ะที่อำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรีอ่ะจะร่มรื่นแบบ มีความสุขขนาดไหนทำไมน้าโต้งถึงชอบมาไร่ทำไมน้าโต้งถึงมีความสุขทุกครั้งเวลามาไร่นะครับเพื่อนๆ ทำไมชาวไร่คนที่ทำงานที่กรุงเทพอยากมาทำไร่เพราะอะไร คนกรุงเทพส่วนมากจริงๆก็โหยหาอะไรนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันแล้วผมก็มั่นใจว่า ส่วนมากคนกรุงเทพจริงๆโหยหาธรรมชาตินะครับเดี๋ยวมาดูธรรมชาติของไร่น้าโต้งนะครับเพื่อนๆนะคลิปนี้น้าโต้งจะพามาดูไร่ ธรรมชาติข้างๆไร่ของน้าโต้งนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือขอบริมไร่ของน้าโต้งนะครับผม ก็จะติด จะติด ห้วยบึงเงี้ยห้วยหนองน้ำแบบนี้นะครับนี่คือหนองน้ำนะครับผม นี่คือแปลงไร่มันของน้าโต้งนะครับดูครับสวยงามนะครับผม นี่ครับ นี่คือแปลงไร่มันของน้าโต้งนะครับผม สวยงามไหมครับเพื่อนๆนี่คือมันสำปะหลังพันสามสายพันธุ์นะครับผมสวยงามร่มรื่นนะครับ อ่าพอออกจากนี้ปุ๊บเนี่ยเดินออกมาจากไร่น้าโต้งปุ๊บเนี่ย นี่ครับ เพราะแปลงเนี้ยเราใช้ น้ำธรรมชาติลดนะครับผม น้ำธรรมชาติลด นี่ครับร่มรื่นสบาย นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องพาลงไปดูน้ำนะครับผม ก็รกก็น่ากลัวอยู่นะครับเพื่อนๆแต่ก็อย่างว่าแหละ ต้องมาประจำก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมนี่ครับกองมา นี่ครับเพื่อนๆน้ำ สวยงาม ไร่น้าโต้งก็อยู่ข้างบนด้วยนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติน้ำนี่เย็นใส ถ้าอยู่จะได้ไปหาปลาบ้างแต่ว่าอย่างว่าน้าโต้งก็ไม่ได้เก่งเรื่องหาปลานะครับเพื่อนๆโอ้โหน้ำเย็นมากๆใสมากครับเพื่อนๆนี่ครับ อันนี้ก็เป็นป่านะครับเพื่อนๆ นี่ครับน้ำก็นี่คือน้ำนี่ก็จะไหลลงไปที่เขื่อนป่าสักนะครับเพื่อนๆอันนี้เรียกว่าลำห้วยสวนมะเดื่อนะครับเป็นเส้นแบ่งระหว่างจังหวัดสระบุรีและลพบุรีนะครับผม ฝั่งนี้ฝั่งน้าโต้งนี่คือสระบุรีฝั่งไร่น้าโต้งเนี่ย ฝั่งนี้เป็นฝั่งลพบุรีนะครับเพื่อนๆนะครับ ดูน้ำสิครับเพื่อนๆสวยงามธรรมชาติมากๆครับอยากให้เพื่อนๆได้มาเล่นกัน อันนี้น้าโต้งทำไว้เองนะครับเนี่ยให้เป็นให้เป็นเหมือนเขื่อนอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดินดู มันก็ล่มลึกแต่ก็น่ากลัวเหมือนกันเนี่ยล่มลื่น อันนี้กอไผ่น้าโต้ง ไม่ค่อยได้มาไม่รู้มีมั่งหรือเปล่า ไม่ค่อยได้มาดูเท่าไหร่ ครับ แต่ก็ร่มรื่นน่ากลัว นี่ครับเพื่อนๆ น้าโต้งชอบมาที่ไร่นี่ก็อย่างเงี้ยร่มรื่นเย็นสบาย บางทีก็มานั่งตกปลาริมๆตรงนู้นน้ำมันลึกหน่อยเงี้ยตรงที่น้าโต้งใช้เครื่องสูบน้ำขึ้นไป นี่ครับน้าโต้งก็ใช้ ใช้น้ำจาก ห้วยเนี่ยครับสูบสูบใส่สวนมันของน้าโต้งไร่มันของน้าโต้งนะครับ บางทีน้าโต้งก็จะมานั่งเล่นตรงนี้ บางทีน้าโต้งก็นั่งมองตรงนี้นะครับเพื่อนๆเวลามาไล่นะ ปล่อยให้ ชีวิตคิดล่องลอยไปนะครับเพื่อนๆ ฟังเสียงน้ำก็โอเคนะครับ ธรรมชาติ มีความสุขนะครับเพื่อนๆ ก็อย่างที่บอกสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากคือน้าโต้งอยากมาดูนั่งริมสระริมห้วยของน้าโต้งนะครับ อยากอวดอยากอวดอยากอวดข้างไร่ว่างั้นเถอะ <laughs> มีความสุขดี นี่ครับเพื่อนๆ ฟังเสียงน้ำไหลนะครับ ดูเสียงลม ธรรมชาติจริงๆครับ ชอบมากคลิปนี้ เพื่อนๆอาจจะไม่ชอบว่าไร้สาระแต่น้าโต้งชอบมาก ธรรมชาติสุดๆ โอ้ยสดชื่นเนี่ย หายใจได้เต็มปอด ไม่ต้องกลัวโควิด นี่ครับเพื่อนๆ จะเป็นน้ำตกที่น้าโต้งทำนะน้าโต้งทำน้ำตกไว้มาเล่นเวลาน้าโต้งมาไล่ โอ้ยมีปลาด้วยวิ่งอย่างเร็วเลย นี่ครับ น้ำใสปิ้งก็เห็นตัวปลาเห็นตัวปูเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยคือนี่คือความสุขของชาวไร่นะครับทำไมน้าโต้งถึงชอบมาไร่ก็คือนี่คือเหตุผล ครับข้างหน้านี่ก็เป็นฝั่งตรงนั้นข้างหน้านี่ก็เป็นที่ของน้าโต้งทั้งหมดนะครับที่ของน้าโต้งหมดที่โค้งนะครับ นี่ครับข้างบนก็เป็นไร่มันน้าโต้ง น้ำใสปิ้ง นี่ครับเพื่อนๆธรรมชาติสวยงามไหมครับ เนี่ยครับถ้าชอบนะครับมาเล่นไร่น้าโต้งได้มาเที่ยวไร่น้าโต้งได้ครับผม นะครับมาล่องกันแถวๆนี้เนี่ยโอ้โห adventure น่าดูเลยโอ้กลับไปนู่นไปนู่น มันก็จะเป็นห้วยแบบนี้น่ากลัวพอสมควร อือฮึ โอเคนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ให้ชมบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับผมบรรยากาศน้ำ ประมาณนี้ริมๆรอบๆไร่น้าโต้งเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆธรรมชาติริมๆไร่ของน้าโต้งสวยไหมครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมน้าโต้งถึงชอบมาที่ไร่ มีความสุขธรรมชาติไม่ต้องกลัวโควิดเลย ถ้าน้าโต้งไม่ติดว่าทำงานที่กรุงเทพนะครับน้าโต้งชอบมาที่ไร่ เพราะที่นี่น้าโต้งก็มีไร่เยอะอย่างน้อยก็ห้าหกสิบไร่ ก็คือทำไร่ได้สบายๆไม่ต้องทำงานก็ยังได้ แต่ด้วยการที่ว่าเรายังมีงานในการทำอยู่ก็เป็นรายได้สองสามทางไป นะครับแล้วน้าโต้งก็มาอัด YouTube ทำ YouTube ด้วยเนี่ยก็หวังให้เพื่อนๆช่วย ติดตามช่วยดันน้าโต้งนะครับผมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้น้าโต้งด้วยนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ